รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
ร่วมเช็คอินโดยพริกไทยตาไร้ทิพย์ น้ำดื่มสิงห์
นานๆจะมีสักวันที่ฉันและเธอเท่านั้นคนดีที่ไม่ต้องทำอะไรที่มันเป็นชิ้นเป็นอันได้ฝันด้วยกันสักทีลืมคนอื่นเสียคนดีหยุดพักวาจาเหนื่อยล้ากายาเรี่ยวแรงกำยำไม่พอก็คงต้องขอใบลาหยุดพักยาวๆสักที อยากจะชวนเธอหนีไปไกลๆ
สวัสดีครับ เช่นเคยนะครับเช้าวันอาทิตย์ที่สดใสแบบนี้นะครับ เรามาเช็คเรื่องกิน อินเรื่องที่ จอยไปไหนแล้วเนี่ยเปิดรายการแล้วเนี่ย จอย อ้าว จอย ทำอะไรของเขาจอย
ก็ได้แต่คิดไม่มีเลยสักนิด หัวใจเฝ้าคอยแต่ใครคนนั้น คิดข้างเดียว คิดข้างเดียวไปละกัน ปล่อยใจลอย
โอเคไหม
เอ่อ นี่
นี่ขยับไปบางเฟรม
คุณเลนีเดี๋ยวก่อน คุณคิดว่าคุณกำลังทำอะไรอยู่ไม่ทราบครับคุณเลนี
ก็มาทำงานไง
ทำงานอะไรนี่มาถ่ายรูปเล่นเห็นเห็นแล้วนี่จะเอาตะกล้องที่ไหนเนี่ยตะกล้องส่วนตัวมาด้วยเนี่ย เดี๋ยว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 
แขกรับเชิญของเราในวันนี้อ๋อ
อ้าว อ้าวปะโถ นึกว่าใครโอ้ยตายแล้ว
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีค่
สวัสดีครับสวัสดีคร
สวัสดีครับโอั
ะ
บ
้แล้วนี่คือยังไงมาด้วยกันไหมเนี่ยคืออะไรทำไมอ่ะ
เดี๋ยวเต๋อนั่งเครื่องมานั่งติดกันเลยนะนี่เขาตามมาทีหลังนะ
อืม
อ๋อเหรอ
เออสวัสดีคุณผู้ชมก่อนดีกว่าค่ะ
อ่าโอเคเฮ้ยนี่มาทางนี้อีกแล้วสวัสดีคุณผู้ชมนะครับสวัสดีคร
สวัสดีค่
สวัสดีครับ
ับ
ะ
เรากลับมาเช็คเรื่องกิน
กินเรื่องเที่ยว
แชร์เรื่องเปรี้ยวกับเปรี้ยวปาก
เปรี้ยวปากเช็ค
เช็ค
เช็ค
อิ
อินผมว่าผมทำหน้าที่พิธีกรได้นะ
น
คือจะเขี่ยใครออกอ่ะมีจอยกับเต๋ออ่ะ
อ๋อ โอ้ยเขาไม่เขี่ยผมอยู่แล้วเขาไม่เขี่ยผมอยู่แล้ว
หญิงผู้หญิงก็ต้องอยู่ปะ
เขาอยากจะทำคู่กันบอกคุณผู้ชมก่อนนะครับว่าตอนนี้เราทั้งสามคนนะครับยืนอยู่ที่เกาะไม้ท่อนตอนนี้เป็นเกาะน้องใหม่ที่เป็นสวรรค์แห่งดินแดนอันดามันที่แบบสวยมากๆคนมาเที่ยวกันเยอะมาก
ใช่แล้วเขาก็บอกว่าเป็น Honeymoon Private Island ใช่เป็นเกาะที่โรแมนติกแล้วก็สวยมากๆที่
อืม
ค่ะ
สำคัญทรายละเอียดมากครับ
เฮ้ยรายละเอียดมากเลยครับ
ใช่
คือจะบอกว่าเกาะไม้ท่อนเนี่ยนะคะทุกคนอาจจะคุ้นเคยกันดีอยู่แล้วค่ะแต่ว่าเกาะเนี้ยปิดไปประมาณสิบปีค่ะก็ทำให้เกาะที่น่าอุดมสมบูรณ์ไปด้วยทรัพยากรธรรมชาติตอนนี้ก็เลยเปิดให้นักท่องเที่ยวได้มาเที่ยวกันแล้ว
ครับ อืม วันนี้ request มาว่าให้อเล็กเอากล้องมาด้วยเราจะได้ไม่ต้องถ่ายรูป
ก็จริงอ่ะเพราะว่าเต๋อถ่ายกล้องมือถือแล้วมุมก็ไม่สวยอ่ะภาพของเล็กแบบมันสวยอ่ะ
ให้อเล็กถ่าย เออคนไม่ใช่ทำอะไรก็ผิดไง
อะ
ไปเลยไปมีโลกของเราสองคนเลย
ของเราสองคนคืออะไรอ่ะ
ถ่ายรูปกันดีกว่า
ของคุณสองคนโทษที
ไม่ไม่เอาอย่างงี้ให้ให้เห็นเต๋อไกลๆอ่ะเป็นเหมือนเอ็กซ์ตร้าอะไรอย่างเงี้ยเหมือนมีคนมาเที่ยวเออ
เดินผ่าน ได้
มาทำเป็นนะเหรอตัวประกอบอ่ะ
ผมเคยเป็นมาก่อน
เออทำอย่างนั้นน่ะ
แล้วไม่คิดว่าจะกลับไปเป็นอีก
เดียวไปละกันปล่อยใจลอยไปในความฝัน เธอจะอยู่ไหน จะอยู่ไกลสุดฟ้า กระซิบลมเบาๆฝากบอกว่าฉัน อยากพบเธออยากอยู่ใกล้เธอทุกๆวันไม่รู้ว่าใครสักคนนั้น จะมีจริงใช่ไหม
เปรี้ยวปากเช็คอินเกาะไม้ท่อน
เปรี้ยวปากเช็คอินเกาะไม้ท่อน สวยมากอ่ะ
โอ้
ตอนนี้มาที่สวยๆอย่างเงี้ยอเล็กก็น่าจะถ่ายรูปเพลินได้ข่าวว่าช่วงนี้กำลังชอบถ่าย โอ้ไม่ต้องได้ข่าวแล้วแหละอเล็กน่าจะชอบถ่ายรูปจริงๆช่วงนี้
ครับความจริงชอบถ่ายรูปอยู่แล้ว
เห็นในอินสตาแกรมนี่นางแบบเป็นจอยบ่อยมาก
เขา wannabe ฮะ
คนมากนะ
อ๋อ wannabe
ใช่ wannabe เขาชอบแบบ
คือคืออะไร
หมายถึงว่าแบบ
แบบเล็กถ่ายจอยหน่อยสิ
คือบางทีถ่ายถ่ายเอ็ม
ไม่จริงเลยอ่ะ
วีอยู่เขา
ใช่ผมใช่ผมถ่ายแบบถ่ายคนอื่นถ่ายชาวบ้านอยู่ก็เล็กถ่ายจอยหน่อยสิ
อ่ะ อ๋อเป็นอย่างนี้เหรอ
ไม่เห็นจะจริงเลยอ่ะ
ถามดีกว่าว่าฝีมือการถ่ายรูปของอเล็กเป็นไงมั่งแล้ว
ก็คือสวยเพราะโดยองค์ประกอบคือเหมือนเขาเหมือนคนชอบถ่ายรูปเขาก็จะมีมุมมองบางอย่าง
คือจะบอกว่าถ้าเกิดนางแบบดีมันรูปออกมาก็ดี
ก็คือดี ใช่
เฮ้ยนี่คือจีบกันหรืออะไร
ไม่ได้จีบเลยนี่คือมันแบบสนทนาปกติมากเลยอ่ะ
คือ ไม่รู้เห็นมันเข้ากันดูเป็นปี่เป็นขลุ่ยมากเลยอยู่เราก็รู้สึกว่าเราเกินอ่ะ
แมวอย่าหึงสิ
เฮ้ย
เฮ้ย
เฮ้ยทางนี้เหรอ
เปลี่ยนแนวอีกแล้วไปทำกิจกรรมอย่างอื่นนะ
อ่ะนี่จะบอกว่าเราขึ้นมาสูงสุดแล้ว
อ่ะ ครับ
ต่อไปผมจะพาลงไปข้างล่างโอ้โหโลกใต้ทะเลนี่แบบ
โอเค
อยากดำน้ำอ่ะ
โหสวยอะ
เอองั้นไปเลยดีกว่า
เฮ้ยหยุดถ่ายได้แล้วแล้วก็ไม่ได้ถ่ายด้วยแค่เช็คโฟกัสพอชัดแล้วเขาก็ไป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 
ไป
อ่ะ
เอาละครับตอนนี้นะครับเราอยู่ที่จุดดำน้ำตื้นบริเวณด้านหน้าของเกาะไม้ท่อนแล้วแล้วเราอยู่กับไกด์กิตติมศักดิ์ของเราคุณมิวสิกจากเลิฟอันดามัน
เย้
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีคร
สวัสัดีค่
บ
โอ
ะจริงๆ
้
แล้ววันนี้โชคดีมากเลยเรามาดำน้ำน้ำใสมากนะคะ เวลามองลงไปก็จะเห็นเลยว่ามันจะมีปะการังที่เป็นปะการังแข็งอยู่
โอ้
เป็นปะการังหัวสมอง
ครับ
นอกจากนี้ก็จะมีพวกปะการังที่เป็นปะการังเขากวางด้วย น่าจะแก้ไขยากค่ะ
แต่เมื่อกี้นั่งเรือมาผมเห็นปลาเต็มไปหมดเลยในน้ำใช่ไหม
ใช่ค่ะใต้สะพานเนี่ยจะมีอาณาจักรลูกปลาล้านตัว
โห
เหรอ
ที่เราเรียกกันปลาเยอะมากๆเลยจะเป็นปลาขนาดเล็กค่ะ เรียกว่าปลาชิงช้างจะอยู่เป็นประจำเลยอยู่ที่ใต้สะพานค่ะ
ปลาชิงช้างแบบเดียวกับที่เราทานกันมา
อ่ะถูกต้องค่ะแต่ว่าถ้าอยากจะดูไฮไลท์ดูกาลปังหาที่ตอนนี้หาดูยาก
อ๋อเหรอฮะ อ่าเนี่ยเนี่ย
อ่ะเรื่องแรกเลย
มาก
เรื่องแรกเลย
โอ้
ๆมาเพื่อจะดูกาลปังหาทางฝั่ง
สิบแปดปี
แปดสิบเอ็ดปี
นู้นค่ะ
ที่แล้ว
ที่แล้ว
สิบแปด
อ๋อสิบแปดสลับกันเขาบอกตรงนี้หอยมือเสือนี่เยอะมาก
เยอะมากค่ะ เป็นฟาร์มเลยค่ะ
ครับเขากำลังเพาะพันธุ์กันอยู่ป่ะครับ
ใช่ค่ะเดี๋ยว
ไปไปดูอยากดูโลกใต้น้ำ
ลงท้ายเรือแล้วเดี๋ยวเราลงไปดูทางฝั่งนี้กันฝั่งนี้เดี๋ยวจะพาไปดูหอยมือเสือ ตัวใหญ่ขนาดนี้
โอเคครับ
ไปเลย
ไปเลย
กินลมชมน้ำทะเลกันไหม ลงไปในน้ำว่าเย็นแค่ไหน บินไปบนฟ้านับดาวดูไหม เธอจะได้รู้รักเธอเท่าไหร อยู่กันแค่เพียงสองคน โอบกอดรักฟัดเหวี่ยงไม่สนใจใครที่ฉันพาเธอมาไกลแสนไกลเมื่อเห็นว่าไม่มีใครจะบอกว่ารักเธอ
อ่ะจอย ดำน้ำมาเหนื่อยๆดื่มน้ำสะอาดดีกว่าได้สดชื่น
เออกำลังหิวเลย
นั่งเลยครับเป็นไง
ถามมาเลยดีกว่าค่ะว่าได้ดำน้ำที่เกาะไม้ท่อนรู้สึกไงบ้าง
ครับ เค็ม
เดี๋ยวมันมันทะเลมันก็เค็มหมดอยู่แล้วแหละ
ทำทะเลสิ
อ๋อปลาเยอะมากเลยแบบมีปลานีโม
เนาะ ปานิโม
่
ปลานิโม
อ่ะปา
มีปลาดาว
ตัวเล
นิโม
สีน้ำเงินปลาดาวสีน้ำเงินแปลกมาก
็กๆเออปลาดาวสีน้ำเงินสวย
เออแปลกเนาะ
เห็นปะ
เห็นดิสวยประทับใจ
เห็น
ค่ะสวยนะคะสวยกับเป็น
สวยมากมาก
Honeymoon Island มากๆเลยใช่ถูก
โรแมนติกมากน่ามากับแฟนอ่ะ
ถูกต้องเลยค่ะแล้วก็มาไม่ยากไม่ไกลนะคะจากท่าเรือน้ำลึกภูเก็ตนะคะนั่งเรือมาสิบห้านาทีก็ถึงแล้ว
ครับ
ได้
ใช่โอ้ยแล้วต้องขอขอบคุณมากๆเลยครับกับเลิฟอันดามันนะที่ช่วยเป็นไกด์พาเราดำน้ำดูปะการังดูแบบโอ้โหปลาสวยๆที่เกาะไม้ท่อนแห่งนี้ด้วยคุณจะซบกันทำไมเนี่ย
ใช่ ฟังฟัง
อ๋อฟัง
ช่วงหน้าไปลิ้มรสกับเมนูอาหารนานาชาติที่ศรีพันวา กับวิวระดับโลกที่เกาะภูเก็ตค่ะ ร่วมเช็คอินโดย ซอสปรุงรสฝาเขียวตราเด็กสมบูรณ์ ข้าวไทยตราพันธุ์ดี
ได้ไหม
ใช่ค่ะนี่นี่คุณหมูมาถ่ายรายการอยู่ค่ะ
โอเคปะ
โอ้ยน่ากินเนอะเออนี่ของเต็มเลยค่ะ
เต๋อ
ได้ค่ะ เอ้ยแค่นี้ก่อนนะคะผีเสื้อสมุทรมา
เฮ้ยผีเสื้อผีเสื้อสมุนปะ
ไม่ก็อยู่ทะเล
ใคร
ไม่ก็พูดพูดแบบรวมๆว่าแบบเอ้ยผีเสื้อสมุทรมาแล้ว
คือจะบอกว่าเวลาทำงานไม่ใช่เวลาที่จะมาแบบก็นุ่งก็นิ่งคุย FaceTime กับแฟนเข้าใจไหม
อะไรนี่ตัวเองมาทำงานวันนี้ยังดูกระหนุกกระหนิงกันเลย
ไม่ได้กระหนุ่งกระหนิงเลยนี่เขาเป็นแขกรับเชิญ
ไม่อะไรก็ถ่ายรูปกันอยู่เนี่ยเมื่อกี้
ถ่ายรูปเรื่องของการทำงานจะได้ลงโปรโมทอินสตาแกรมเปรี้ยวปากมันคืองาน
อ่า ชัดปะครับ
เราก็จะบอกข้อมูลน้องพีเพื่อให้น้องพีไปโปรโมทเหมือนกัน
อ้าวพอเหอะแนะนำดีกว่าด้วยอาหารแบบน่าทานมากเลยอ่ะ
อ้าว อเล็กบอกว่าอเล็กอยากทานอาหารญี่ปุ่นครับผมก็เลยจัดมาที่นี่เลย
ใช่ครับ
BaBa พูคลับ
ที่นี่คือเขามีอาหารทุกสัญชาติไงจะเป็นยุโรปเป็นแบบไทยเป็นญี่ปุ่นเป็นอิตาเลียนคือมีหมดเลยแล้วก็เชฟที่นี่นี่ก็ต้องบอกว่าระดับเทพๆทั้งนั้นเลยอ่ะนี่ค่ะพิซซ่า
ทุกอย่างคือ connection อืม อันนี้คือ
Parma ham
อืม
อืม
เป็นสไตล์แบบแป้งบางนะคะแบบอิตาเลียนเลยแล้วก็อบด้วยเตาถ่าน
ใช่
มีอะไรอีกบ้าง
อ่ะจานนี้สปาเกตตี้
นี่ไง
from hell ฮะคุณประวานนะเจ้าของศรีพันวาเนี่ยแหละเขา
ค่ะ
อืม
คิดเองสมัยเรียนอยู่ที่อังกฤษ
อืม
อ๋ อ
เป็นแบบพริกเผาคั่วมาผัดกับเส้นสปาเกตตี้
มีคนบอกว่ามันเผ็ดมากจริงๆนะ
กินเผ็ดไม่
ใช่มีคน
เขาเป็น
ค่อยเก่ง
เตือนมานะเขาเตือนกินเผ็ดไม่เก่งเหรอ
พริกเผา อืมอืม
ใช่
ว้ายอ่อน
คือกลิ่นพริกมันแรงมากแต่ว่าแบบมันไม่ได้เผ็ดแบบ ที่ลิ้นขนาดนั้นนะแต่กินแล้วก็จะเข้าใจ
ก็ก็เผ็ดดี
อืม อืมอร่อย
อ่อนน่ะ อ่อนนี่ว่า
เป็นหวัด ภูมิแพ้
อ๋อภูมิแพ้ฮะ
อืมนี่คืออะไรเนี่ยคุณอะไรนี่เนี่ยสิ่งที่คุณ
เผ็ดๆเค็มๆเนาะ
request มานี่ครับ
ใช่ซูชิ
นี่เลยค่ะก็คือเป็นซูชิดีไลท์ค่ะปลาเนี่ยนะคะสั่งตรงมาจากฮอกไกโดเลย
นี่คือซูชิ ในเมื่อเรามีนานาชาติขนาดนี้แล้วจะขาดชาตินี้ไปได้ยังไง
ใช่อะไรฮะ
ไทยครับผมลาบเป็ดที่นี่รสชาตินี่ก็จะถึงเครื่องเลยเข้มข้นมากๆบางที่ถ้าเป็นอาหารนานาชาติบางครั้งเขาจะทำแบบให้เหมือนให้ฝรั่งทานได้ด้วยไงเขาจะ drop รสชาติลงมานิดนึงแต่ว่าที่นี่เขาไม่
อ๋อค่ะโอเค
drop เลย โอ้อร่อย แซ่บเลย
อืมน้ำรสจัดจริงๆนะอร่อย
อันนี้คืออะไรครับ
สลัดปลาเงินทอด ชิราโอสลัด
อืม แต่ว่าจริงๆแล้วคืออะไรเป็นคนที่ชอบอาหารญี่ปุ่นอยู่แล้วป่ะ
ชอบครับตอนช่วงนี้ชอบอาหารไทยช่วงนี้ชอบอาหารรสจัดๆพยายามฝึกกินเผ็ดอยู่
แล้ว อ๋อปกติกินเผ็ดไม่เก่งเหรอครับ
ทำไมอ่ะ
ใช่ไม่เก่งเลยอย่างตอนนี้เก่งขึ้นแล้วตอนนี้อย่างเนี้ยไม่ไม่เผ็ดเลยพี่เต๋อบอกเผ็ดใช่ไหม
ไม่ผม
อ่อน
ผมไม่ได้พูดว่าเผ็ดเลยผมบอกว่ามันจัดจ้าน
แต่ค่อนข้างอ่อนจริงๆ
โอ้ยปีคลุยเข้ากันดี
นอกจากชอบทานอาหารแล้วเล็กก็เป็นคนชอบทำอาหารด้วย
ใช่ฮะโอ้โห
ชอบทำแนวไหนยังไงคะ
ก่อนหน้านี้จะชอบทำพวกสปาเกตตี้สเต็กอะไรที่มันทำไม่ยากนะฮะแต่
อืม
ครับ
ช่วงนี้เริ่มทำอาหารไทยแบบกะเพรา
อืม
ต้มยำผัดผักอะไรเงี้ยฮะ
อันนี้ศึกษาเองหรือว่า
ใช่ก็ลองทำมั่วๆดูดูแม่ทำเมื่อก่อน
คุณผู้ชมลองโหวตเข้ามานะคะว่าคิดว่าเมนูไหนเป็นเมนูเปรี้ยวปากค่ะแล้วก็สองสายแรกนะคะที่โหวตให้กับเมนูที่ได้คะแนนสูงสุดค่ะจะได้ gift voucher สามพัน บาทมาทานที่นี่ฟรีสองรางวัลค่ะ
และอีก ห้า สายถัดไปนะครับ ได้รับ gift set ขนมไหว้พระจันทร์โรงแรมอินเตอร์คอนติเนนทัลจากพารากอนฟู้ดฮอลล์ครับ โอ้เชฟตาครับ อร่อยทุกอย่างอร่อยทุกเมนูทุกทุกชาติเลยครับ
โอ้โหขอบคุณมากค่ะ
จริงๆครับ อร่อยขนาดนี้นะครับ ผมมี gift set ซอสปรุงรสตราเด็กสมบูรณ์คัดจากถั่วเหลืองอย่างดีหมักโดยวิธีธรรมชาตินะครับ มอบให้เชฟครับ
ขอบคุณรายการเปรี้ยวปาก แล้วก็เรียนเชิญแฟนเปรี้ยวปากทุกท่าน สามารถแวะมาชมศรีพันวาและมาทานอาหารที่ห้องอาหารภูเขาเราได้ค่ะ
ครับโอ้โห BaBa ภูขับนะครับ อร่อยจริงๆครับ แต่ว่าตอนนี้ครับน้องออนรออยู่แล้วกับช่วง Go On Check In ไปเจอกับน้องออนเลยครับ
สวัสดีค่ะคุณผู้ชม แหมอิจฉาพี่จอยพี่เต๋อจริงๆเลยนะคะ ได้ไปเที่ยวถึงเกาะไม้ท่อน แล้วก็ส่งรูปทะเลสวยๆ หาดทรายขาวๆเนี่ยมาอวดออนเพียบเลยละค่ะ ถ้าอย่างนั้นช่วง Go On Check In กับข้าวไทยตราพันธุ์ดี ออนจะลงมือทำเมนูอาหารใต้ และจะได้ส่งรูปไปอวดพี่ๆสองคนบ้างดีกว่าค่ะ เมนูอาหารใต้ร่อยแรงวันนี้นะคะ คือข้าวยำคลุกค่ะนำส่วนผสมของตะไคร้กระเทียมพริกแล้วก็หัวหอมนะคะ มาโขลกให้เข้ากันค่ะ โขลกให้ละเอียดแล้วนะคะ ก็ใส่กะปิเผาตามลงไปได้เลยค่ะ ปรุงรสเล็กน้อยนะคะ ด้วยเกลือแล้วก็น้ำตาลทรายค่ะ เสร็จแล้วก็ใส่ถั่วฝักยาวหั่นมะพร้าวขูดค่ะ จากนั้นก็นำข้าวสวยค่ะ ลงไปคลุกเคล้าให้เข้ากันได้เลยค่ะ ซึ่งออนมีเคล็ดลับในการเลือกข้าวสวยมาฝาก ควรเลือกข้าวจากแหล่งที่ดีจะให้เม็ดข้าวสวยไม่แตกหักหุงแล้วเนี่ยจะได้ข้าวสวยเชิญรับประทานแบบนี้นี่แหละค่ะ คลุกเคล้าให้เข้ากันดีแบบนี้แล้วเนี่ยนะคะ ก็ใส่ปลาทูที่เราย่างไว้ตามลงไปได้เลยค่ะ ซึ่งออนมีเคล็ดลับในการย่างปลาทูมาฝากกันด้วยนะคะทาน้ำส้มสายชูที่ตะแกรงค่ะ เวลาย่างเนี่ยปลาทูจะได้ไม่ติดตะแกรงด้วยนะคะ ปรุงรสด้วยน้ำมะนาวแล้วก็พริกป่นค่ะ นี่ข้าวยำคลุกสุดแซ่บเหมาะกับสาวๆที่กำลังไดเอทอยู่นะคะ หรือว่าใครที่กำลังคิดถึงอาหารใต้เนี่ยลองทำเมนูนี้ทานกันดูค่ะ รับรองว่าอร่อยอยู่แรง
หมายเลขผู้โชคดีสัปดาห์ที่แล้วค่ะ ช่วงหน้าไปชมวิวพาโนรามา สามร้อยหกสิบ องศา และเซอร์ไพรส์สุดจี๊ดแฟนคลับอเล็กจอย ห้ามกระพริบตาเลยนะจ๊ะ ร่วมเช็คอินโดย ครีมเทียมข้นหวานและนมข้นจืดตราคาเนชั่น
You're just too good to be true. Can't take my eyes off of you. You be like.
เดี๋ยว
อุ้ย
อะอะไรอะไร
พอแล้ว ขนลุกอะอะไรอะสองคนนั้นอะ
โอ้จอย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 นี่
ยุ่งอะไรอ่ะ ทำไมพี่จอยต้องมาขัดขวางเราด้วยอ่ะ
จอยจอย
มาสวีทอะไรเนี่ยเสียบรรยากาศหมดเลยอะไม่เข้าใจ
อิจฉาละสิ
อยากจะเป็นเราใช่ไหมอยากจะไปยืนตรงนั้นใช่ไหมอเล็กบอกเขาไปเราทำอะไรบอกเขาไปเลย
ก็กำลังจะจูบปาก
ใช่
อ๋อแนะนำร้านเลยดีกว่าเหอะเนี่ย
อเล็ก เมื่อกี้อเล็กมาถามผมบอกว่าเฮ้ยถ้าสมมติว่าเราต้องเล่นฉากแบบโรแมนติกหรือว่าอะไรอย่างงี้มีเคล็ดลับเทคนิคอะไรไหม
อ๋อ
แล้วก็ไปโชว์ให้ดูว่าสมมติว่าเต้นรำการนู่นนี่อะไรอย่างงี้
เดี๋ยวต้องจับมือให้ดูหน่อยดิ
ก็นี่ไงแล้วก็
<laughs> โอเคแนะนำสถานที่ได้เลยแนะนำสถานที่ได้แล้ว
อ้า บอกคุณผู้ชมดีกว่าครับตอนนี้เราอยู่กันที่ BaBa เนสครับของที่นี่แหละครับที่ศรีพันวาซึ่ง
อืม ค่ะ
BaBa เนสเนี่ยจะอยู่ที่แหลมพันวาเลยตรงยอดเลยครับมองไปก็จะเห็นสวยมากสุดลูกหูลูกตาเลยนะทั้งทะเลทั้งท้องฟ้าเมฆเกาะเล็กเกาะน้อยน่ารัก
เนี่ยมอง
สวยขนาดนี้นะครับ ก็ได้รางวัลมาเป็นติดหนึ่งในสามบาร์ติดทะเลที่ดีที่สุดในโลก
เฮ้ยเหรอ
จาก ซี เอ็น เอ็น International
ปีปีอะไรนะปี
โอ้ย
ปีสองพันสิบเอ็ด ครับ
บรรยากาศดีๆครับพวกเรา
โทษอ่ะ อ่
วันนี้ต้องขอขอบคุณคุณเต๋อมากครับที่ให้เกียรติเราเป็นแขกรับเชิญในรายการของเรานะฮะ
เน่ ครับผมครับ ขอบคุณนะไม่ใช่แล้วผมพิธีกร
านอกจากจะเป็นเครื่องดื่มนะคะเขาก็จะมีเป็นของว่างแบบเม็กซิกันให้เราได้
อ๋อใช่
ทานด้วยจานแรกเลยค่ะเป็นนาโชซอสอะโวคาโดแล้วก็เป็นซอสมะเขือเทศ
คือ
อ่ะไหนเล็กลองแนะนำเมนูหน่อยสิคะ
อ่า ของผมเป็นนี่อากามิซาชิมิคริสครับก็คือจะเป็นแป้งกรอบแล้วก็มีซาชิมิปลาทูน่า top อยู่ข้างบนแล้วก็มีซอสของเขา
จะบอกว่าซอสมันรสชาติแบบเข้มข้นมากเลยเนาะ
มันเหมือนเขาเรียกว่าอะไรอ่ะ Thousand Island ป่ะ
เหมือนแบบอารมณ์เหมือนมาอืมใช่ค่ะซอสอาหาร
นี่ทางนี้ของผมดีกว่าครับเบอริโตอาลาส ปีดี้กอนซาเลสแป้งก็จะเป็นแป้งแบบเม็กซิกัน ข้างในเนี่ยก็จะเป็นแบบเหมือนมีหมูตุ๋น
ค่ะ
มีผักกาดแก้ว
โอ้
ก็จะม้วนเป็น roll แล้วก็ทานกับนี่ครับ ซอส pico de gallo ครับผม
อืมอันนี้ค่ะเป็นทาโก้ค่ะก็จะมีหมูกับไก่นะคะผักซอยอะไรอย่างนี้มีมะเขือเทศแล้วก็โรยด้วยชีส
อุ้ยแต่นี่อร่อยนะ คือมันเป็นหมูตุ๋นที่แบบเหมือนอบเครื่องด้วย มันก็จะมีรสชาติของมันด้วยทานกับผักกาดแก้วกับโอ้โหต่างๆอร่อยเลยทานอาหารเป็นบรรยากาศชิลๆคุยเรื่องผลงานอเล็กว่าดีกว่า
อืม อืม อืม
กับละครทรายสีเพลิง เห็นว่าตอนนี้เนี่ย on ไปแล้วด้วย เป็นไงบ้างครับ
ใช่ครับ รับบทเป็นพัชระเป็นสถาปนิกหนุ่มที่แบบ
อืม
เขาเรียกว่าอะไรฮะต้องต้องการความอบอุ่นจาก ผู้หญิงที่เรารัก ซึ่งแฟนคนปัจจุบันของเราเนี่ย
อืม
ไม่มีตรงนั้นให้เราก็เลยขาดตรงนี้
ครับ
พอถึงจุดหนึ่งที่ทรายคือพี่ชมเนี่ยมายั่วสวยพร้อมทุกอย่างแล้วก็เลยไปเลยเตลิดเปิดเปิง
ถือว่าเป็นอีกหนึ่งบทบาทที่ยากสำหรับเล็กไหมคะ
ยากคือเป็นดราม่าเรื่องแรกฮะเรื่องอื่นที่ผ่านๆมันจะเป็นแบบ
เนาะ
romantic comedy จะเป็นแบบบทน่ารักน่ารักอะไรเงี้ย
อืมอืม
กดดันไหมอะเพราะว่าจริงๆเวอร์ชั่นเก่าแบบดังมาก
เนอะ
เลยอะ
ใช่นักแสดงแต่ละคนนะพี่ชาคริตพี่ป๋อ
อืม
พี
สุดย่อด
ชม แล้วเล็กแบบเป็นเด็กอยู่คนเดียวกับกับกับมิวนิษฐาสองคนเป็นเด็กที่เหลือนักแสดง
อืม
ชั้นครูหมดเลยนี่ก็ตื่นเต้นกดดัน
แต่ก็เห็นว่าเราก็ไปจับคู่กับพี่ป๋อแกล้งชาวบ้านเขานี่
คือเล็กก็แกล้งไปหมดอ่ะอย่างเหมือนตอนอยู่กวนเล็กก็แกล้งถูกป่ะ
สู้กันเอง อืม
ใช่เออชอบแกล้งคนอื่น
เล็กก็แกล้งแกล้งชอบแกล้งชาวบ้านจน
แกล้งพี่อั๋นเหรอ
จนจนจนถึงจุดหนึ่งอ่ะเราจะโดนทุกคนลุมแกล้ง
เออ เออสมน้ำหน้าเนาะ
ตอนนี้เป็นแบบนั้นอยู่
เหรอ ตอนนี้โดนลุมแกล้งอยู่เหรอ
ใช่
แล้วมีอะไรอีกบ้างคะสำหรับผลงานละคร
อ่ะอ่ะอ่ะมีมีอะไรอีกบ้างครับผลงานมีอะไรอีก
แล้วมีทางเดินแห่งรักครับตอนนี้ก็ถ่ายอยู่แล้วส่วนตอนนี้ก็จะกำลังจะมีรายการทางช่องสามเป็นพิธีกรฮะ
ครับ อืม อ๋อที่ไม่ใช่เปรี้ยวปากใช่ไหม
เปรี้ยวปากใช่ไหม
อ่ะแต่ก่อนจะได้เป็นพิธีกรนะถามก่อนเลยค่ะนะแขกเป็นยังไงบ้างคะที่มารับเชิญของเราเป็นครั้งที่สองแล้ว
อ่า อ่า
ครับ
ครั้งแรกที่กรุงเทพครั้งที่สองมาที่ภูเก็ต
อืม
คือเล็กดูมาตั้งแต่เด็กๆแล้วเปรี้ยวปากเนี่ย
โอ้โหก็เกิน
อืม
อืม
ไป
ไลค์เอ้า
ตั้งแต่เด็ก
จริงๆตั้งแต่สมัย
เหรอ
มัธยมอ่ะเห็นพี่จอยตั้งแต่ตอนนั้นแล้วอ่ะ
ๆเออ
อุ้ยเหรอ
อืม
แล้วตอนนั้นตอน
คือดูมานานมากแล้วเราก็ชอบเป็นคือเล็กเป็นคน
ชอบชอบหมายถึงชอบอะไร
เป็นคนชอบกินชอบเที่ยว
อ๋ออ๋อ
เออแล้วก็ได้มาดูรายการแบบพาไปกินพาไปเที่ยวอะไรเงี้ยเราก็ไม่ไม่คิดว่าวันหนึ่งจะได้มาแล้วนี่มาก็มาครั้งที่สองแล้วด้วยอะไร
อืม
เออ
เงี้ยก็ก็สนุก
คือจะบอกคุณผู้ชมนะคะว่าภูเก็ตนะไม่ว่าจะมากี่ครั้งก็มีความสุขทุกครั้งเลยนะคะอย่างที่เราเห็นบรรยากาศเลยค่ะว่าทะเลไทยต้องบอกจริงๆนะสวยไม่แพ้ชาติใดในโลกค่ะ
ครับ อืม ใช่ มาทุกครั้งนี่ก็แบบจะมีอะไรที่แบบแปลกใหม่ทุกครั้งแล้วก็เหมือนแบบเหมือนเติมพลังให้กับชีวิตอะเวลาบางทีเราเหนื่อยๆมาปุ๊บโอ้ได้ลมเย็นๆมองเห็นบรรยากาศดีๆมันก็ดีละ
เล็กอะคะรู้สึกไงบ้าง
เนอะเล็ก
เล็กชอบทะเลมากอยู่แล้วคือมันเป็น ที่ที่มองเห็นท้องฟ้าโดยไม่ต้องเงยหน้า
โอ้
เฮ้ย โหเหมือนเป็นแผลเลยเมื่อกี้คมมาก
แต่สำหรับทริปนี้ค่ะต้องบอกว่าเราขอบคุณมากๆเลยนะคะกับโรงแรมศรีพันวาค่ะต้องบอกเป็นโรงแรมที่สวยมากๆเลยนะคะแล้วก็มีอาหารอร่อยๆให้เราได้ทานด้วยค่ะ
ครับ แล้วก็ต้องขอขอบคุณนะครับสายการบินแอร์เอเชียนะครับโอ้โหที่ช่วยอำนวยความสะดวกเราในการถ่ายทำทริปนี้นะครับสายการบินแอร์เอเชียนะครับให้บริการเที่ยวบินกรุงเทพภูเก็ตวันละ สิบสาม เที่ยวบินเลยด้วย
ค่ะแล้วก็ต้องขอบคุณอเล็กธีรเดชด้วยนะค
ครับผม
โอ้โหยกมือไหว้ก่อน
ะที่มาเปรี้ยวปากกับเราค่ะ
ขอบคุณครับ
ถ้ามีโอกาสมาเป็นแขกรับเชิญอีกนะครับ
เป็นแขกรับเชิญ
ครับผม
วันนี้เราสามคนลาไปก่อนนะคะแล้วกลับมาเช็คเรื่องกิน
อินเรื่องเที่ยว
แชร์เรื่องเปรี้ยวกับ
เปรี้ยวปากเช็คอิ
เปรี้ยวปากเช็คอิน
นสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
สัปดาห์หน้าเตรียมต้อนรับขาแดนซ์เท้าไฟฮันเดอะสตาร์และน้องปันปันมาท้าดวลศึกเจ้าแห่งความอร่อยกันที่ถนนพระอาทิตย์ห้ามพลาดเลยจ้า